Every time I train myself,
ผมจะพามาดูรายได้หลักล้านกับการเลี้ยงปูนาทำกันยังไงเชิญเลยครับ
my way 'cause of me. The stars were shining to
โซนปูนาจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันคือ หนึ่ง กระชังบก สอง บ่อซีเมนต์ และบ่อดินนะครับ อาหารหลักๆเลยผมจะให้เป็นแหนแดงนะครับ ข้าวสุกข้าวสวยข้าวสารได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้นอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยว โซนต่อมาจะเป็นโซนไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศต่างๆนะครับ จะมีชวนชม มีสับปะรดสี แล้วก็อีกเยอะมากมายนะครับ โซนต่อมาจะเป็นโซนร้านอาหาร อันนี้จะเป็นโต๊ะน้ำตกนะครับ ทุกอย่างมีสตอรี่นะครับ อาหารเมนูปูนา เมนูแรกที่ทุกคนมาต้องสั่งเลยคือลาบปูนานะครับ ผักเราปลูกเอง ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของกลุ่มคนอินทรีย์วิถีไทยคอนสาร จะเป็นผักปลอดสารทั้งหมดเลยนะครับ เมนูต่อมาจะเป็นขนมจีนน้ำยาปูนาทานกับดอกกระเจียวนะครับ ขนมจีนเป็นขนมจีนแป้งหมักนะครับ ไม่ใส่สารฟอกขาวเป็นของชุมชน และยังมีหลากหลายเมนูที่ทำจากปูนาอ่อมปูนา หมูสามชั้นหมักน้ำปลาร้าปูนาจิ้มกับน้ำจิ้มปลาร้าวาซาบินะครับ ก่อนหน้านี้ผมรับแค่วันละหนึ่งโต๊ะหนึ่งกลุ่มเท่านั้น ปัจจุบันเรารับลูกค้าได้ถึงหนึ่งร้อยคนต่อวันนะครับ นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปูนาอีกด้วยครับ ผลิตภัณฑ์ต้องห้ามพลาดและเป็นแบรนด์แชมเปี้ยนของปูนาแสนสวยคือ น้ำปลาร้าปูนารสแซ่บนัว และคุกกี้ปูนาครับ ช่องทางการจัดจำหน่าย ปัจจุบันส่งออกบางประเทศ และมีวางที่โมเดิร์นเทรดที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วภาคอีสาน และวางจำหน่ายที่เซ็นทรัลเวิลด์และเซ็นทรัลบางนาครับ ส่วนโซนนี้เด็กๆชอบครับ หลังบ้านก็จะมีนกยุงครับ จะมีนกยุงสีขาว นกยุงสีเขียว เป็นนกยุงอินเดียนะครับ จะมีนกยุงไก่ฟ้า ไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศ อันนี้จะเป็นโปแลนด์ อันนี้จะเป็นบาม่าครับ อันนี้จะเป็นลูกฮาน ส่วนตู้ฟักไข่นะครับ สามารถฟักได้ทุกอย่างเลยครับ จะเป็นนกยุงไก่ฟ้า ไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศได้หมดเลยครับ ทุกอย่างที่พาชมมาทั้งหมดในฟาร์มแห่งนี้ สามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้เลยนะครับ ไว้มีโอกาสพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ